ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันพระเครื่องนะครับแล้วก็รีวิวพระเครื่องนะครับที่เพิ่งออกมาน่าจะได้ไม่นานนะประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วก็เป็น พระในวาระ8รอบนะครับของหลวงปู่เฮงนะครับปภาโสนะครับ นี่ครับวัดด่านช่องจอมสุรินทร์นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ในวาระ8รอบนะครับ86ปีของหลวงปู่นะครับหลวงปู่เฮงนะครับเป็นรุ่นเจริญพรนะครับเจริญพร8รอบนะครับ นี่ก็จะมีพระออกมา2พิมพ์หลักนะครับก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์แล้วพิมพ์เต็มองค์นะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเจ้าของช่องชอบพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับเป็นอีกรุ่น ในวาระหลักนะครับน่าสะสมนะครับพระก็เกะบล็อกมาสวยงามมากนะครับ นี่ครับพระก็สร้างไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับรุ่นนี้นี่ ครับมาดูกันนะครับแต่รุ่นนี้รู้สึก จะแบ่ง พิมพ์ครึ่งองค์จะแบ่งเป็นขอบพิมพ์ขอบป้องอ้อยนะครับขอบเรียบแล้วก็ขอบเป็นพิมพ์ขอบนูนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อพายเงินนะครับ องค์แรกนะครับนี่เป็นพิมพ์มาตรฐานเลยครับรูปไข่นะครับ รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์หลวงปู่นะครับนี่ครับเขาเอาหน้าหลวงปู่เฮงมาใส่ได้ แกะบล็อกสวยมากนะครับนี่เนื้อพายเงินนะครับ โอ้โหดูรายละเอียดนะครับสวยมากนะครับผิวพระ มีเส้นเสี้ยนนะครับนี่ครับเจริญพรบนนะครับ นี่ครับอันนี้พิมพ์หลับตานะครับหลับตาหลวงปู่เฮงนะครับ นี่รู้สึกยุคหลังๆนี่คนจะชอบหลับตากันพิมพ์หลับตากันเยอะนะครับ ก็เลยทำออกมาเป็นพิมพ์หลับตานะครับนี่ครับดู รอยจีวรสังฆาตินะครับมีตอกซาร่านะครับเห็นเขาว่ามี เหรียญแร่นะครับ rare item นะครับ rare item เนี่ยตอกซาร่าสองโค้ดนะครับ2โค้ดนะครับอันนี้มีโค้ดเดียวนะครับ นี่อันนี้ก็ rare item อีก1เหรียญนะครับก็คือจะเป็นขอบเรียบนะครับ รุ่นนี้นี่ขอบเรียบจะนิยมนะครับนิยมนะครับ มีขอบเรียบกับบ้องอ้อยนะครับที่นิยมนะครับ นี่สวยมากนะครับ นี่อันนี้ด้านหลังจะเป็นยัน5นะครับ รู้สึกจะมียัน5กับยันของหลวงปู่ครับยันประจำตัวของหลวงปู่ครับนี่ครับ โอ้อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเพราะว่าดูราคาแล้วก็ไม่ห่างกันมากนะครับนี่พอๆกันเลยนะครับอันนี้เนื้อ พายเงินนะครับทองแดงพายเงินจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ครับ ใครชอบนะครับช่วงนี้ก็ หลวงปู่ศิลานะครับมาแรงนะครับหลวงปู่เฮงก็ กระแสคนเก็บก็น้อยลงนะครับ ไม่ใช่น้อยลงไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับเปิดออกมาก็ถูกนะครับอันนี้ก็เอาราคาถูกกว่าที่ลุ้นเนื้อมาเลยนะครับนี่ผมแบ่งให้แบบ หลายเนื้อนี่ขาดทุนเลยนะครับโอ้โห แต่ก็สวยนะครับสวยนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่เก็บพระ รุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับมีเอามาแบ่งปันบ้างแล้วก็เก็บเองบ้างนะครับ ว่าชอบอยู่แล้วครับพระวาระ8รอบครับเพราะว่าตั้งแต่เก็บมานี่ผ่านไป ใช้ระยะเวลาสักแป๊บหนึ่งนี่แพงทุกเกจิเลยนะครับโอ้โห ช่วงนี้นี่เป็นโอกาสอันดีเลยนะครับผมว่า ตอนจังหวะที่หลวงปู่ศิลากำลังแรงนะครับปู่เฮงราคาดีนะครับโอ้ราคาชอบมากนะครับผมชอบ เก็บถูกๆแล้วรอแรงนะครับนี่อันนี้ก็ป้องอ้อยนะครับป้องอ้อย อันนี้รู้สึกจะเป็น ทองเหลืองนะครับทองเหลือง นี่ปองอ้อยนี่รู้สึกภาคหลังๆคนจะชอบกันเยอะนะครับ รู้สึกจะเป็นพิมพ์ขอบที่คนชอบเยอะนะครับเขาก็เลยทำเป็นปองอ้อยออกมานะครับเป็นกระหนกข้างนะครับนี่ปองอ้อยเรามีกระหนกข้างด้านข้างนะครับ บางคนเรียกว่าพิมพ์กระหนกข้างนะครับนี่ครับ ใบหน้าหลวงปู่ก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกัน พิมพ์ของพิมพ์พึ่งองค์ทุกองค์นะครับ นี่ครับทองเหลืองนะครับเจริญพรบนนะครับนี่สวยมากนะครับ เนี่ยดูครับทำหน้าหลวงปู่มาเหมือนเป๊ะเลยนะครับ นี่ปองอ้อยนะครับดูด้านหลังนะครับ นี่ก็ยัน5เหมือนกันนะครับ เลขโค้ด2602นะครับนี่สวยมากนะครับ มีตอก8ด้วยนะครับตอก8ข้างหนึ่งนะครับตอกเลข8นะครับ ที่ระลึก8รอบนะครับ สวยนะครับเนี่ย ใครชื่นชอบก็เช่าได้นะครับรู้สึกจะปล่อยเหรียญละ 200-300 เองนะครับ นี่ครับช่วงนี้มีโค้ดลดด้วยครับโค้ดลดในแอปทางร้านครับ Shopee Lazada TikTok นี่นะครับใครชอบราคาเบาๆนะครับเก็บกันได้นะครับ นี่มาแบ่งปันอันนี้เนื้ออะไร ไปเปิดรุ่นเข้ามานะครับนี่ครับ อู้แพงนะครับ <laughs> แต่ละรุ่นนี่แพงกว่าที่ขายอีกนะครับอ๋อนี้ถ้าเป็นกล่องน้ำเงินรู้สึกจะเป็นลังของโซนชนวนครับ โซนของเนื้อชนวนนี่โอ้โหผิวสวยมากนะครับ เนื้อแบบรวมมวลสารนะครับ ชนวนนี้จะราคาแรงขึ้นมาหน่อยนะครับแรง เพราะว่ารู้สึกจะสร้างน้อยนะครับเพราะนิยมกว่าเนื้อทั่วไปนะครับนี่ครับดูโอ้โห น้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับนี่ผิวของลุงผิวนิยมนะครับ อ๋อชนวนนี้จะตอก2โค้ดนะครับตอกสลา2โค้ดนะครับนี่ครับ2ข้างนะครับ อันนี้จะแรงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ได้มาแรงด้วยนะครับชนวนเนี่ย ดูครับความสวยงาม น้ำทองวิ่งนะครับโอ้ชอบมากนะครับผิวสวยนะครับ ถือว่าผิวแบบสวยมากๆนะครับเนี่ยดูใบหน้าหลวงปู่ นี่ชนวนนี้จะตอกชอช้างบนห่วงนะครับนี่ครับน่าเก็บ ชนวนปองอ้อยนะครับ นี่อันนี้เป็นยันหลวงปู่นะครับยันด้านหลังเนี่ย ยันหลวงปู่นะครับ บางคนก็ชอบยันหลวงปู่นะครับเนี่ยสะสม บางคนก็ชอบยัน5นะครับยันทั่วไปนะครับ นี่แล้วแต่ชอบนะครับนี่ ยันประจำองค์หลวงปู่เฮงนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับผมว่าก็เอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ของหลวงปู่นะครับยันแบบนี้ นะครับใครชอบก็เช่าได้นะครับ ต่อมานะครับมีอะไรอีกหา บล็อกขอบอยู่นะครับอ๋อนี่เป็นผิวไฟนะครับ ไม่มั่นใจว่าสร้างน้อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเปิดลุ้นมานี่ ได้มาแค่องค์เดียวนะครับผิวไฟทองแดงผิวไฟนะครับ คิดว่าน่าจะสร้างน้อยนะครับเนื้อนี้ ทองแดงผิวไฟนะครับเป็นบล็อกขอบเรียบนะครับนี่บล็อกเรียบ นี่ครับผิวเป็นแป๊ดเลยนะครับผิวไฟ สวยนะครับนี่ครับผิวค่อนข้างโอ้ผิวมีปั๊มเป็นรอยเปื้อนนะครับนี่ครับเอาถูกๆก็พอนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับขอบเรียบนี่ผิวไฟนี่ไม่ค่อยได้มาด้วยนะครับ ดูครับโอ้โห ติดรอยเปื้อนนิดหน่อยนะครับผิวไฟ เนี่ยดูด้านหลังครับเนี่ยสวยนะครับ ตอก8นะครับรู้สึกจะตอก8ทุกองค์เลย <laughs> ด้านหลังนะ เอาอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับใครสะสมผิวไฟอยู่ องค์นี้เป็น อ๋อเนี่ยครับบล็อกขอบอันนี้ก็ไม่ค่อยนิยมมากนะรุ่นนี้นี่ บล็อกขอบจะราคาเบาหน่อยนะครับ เบามากเลยแหละครับ แต่อยู่ที่คนชอบนะครับ บางท่านอาจจะชอบก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับบล็อกขอบนูนนะครับขอบนูนขอบเจริญพรนะมาเรียก ขอบเจริญพรนะครับนี่ขอบแล้วก็ตอกเจริญพรนะครับ สวยนะครับเนี่ยอันนี้ผิว สะอาดเลยนะครับผิวเกลี้ยงเกาเลยนะครับ นี่ครับยัน เลข151นะครับว่าบล็อกขอบนะครับ เลขโค้ด3หลักนะครับโอ้ไม่ค่อยได้3หลักมาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับยันคมชัดนะครับ บล็อกขอบนะครับนะอยู่ที่ชอบแล้วกันนะครับ อ๋อนี่ก็บล็อกขอบนะครับอีกเหรียญหนึ่งครับ เนี่ยได้มาเยอะด้วยนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งอันนี้เป็น ขอบนะครับเป็นพายเงินนะครับนี่ครับพายเงิน แต่พายเงินรุ่นนี้ทำสวยมากนะครับนี่ ทำมานี่นึกว่าเนื้อเงินนะครับนี่พายเงิน โอ้โหนี่บล็อกกระหนกข้างขอบนะครับ เลขโค้ด3812นะครับนี่ครับน่าสวยนะครับ มันนี่น่าเก็บมากนะครับรุ่นนี้นี่สวยมาก ดูว่ามีเนื้ออะไรมาแบ่งบ้างอ๋ออันนี้เป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองป้องอ้อยนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่มาดูว่า เลขโค้ดอะไรนะครับ1831นะครับโอ้เลขสวยครับเนี่ย1831สวยมากนะครับรู้สึกยันหลวงปู่นี่จะสร้างน้อยกว่าหรือเปล่าครับ เพราะว่าได้มาน้อยจริงครับ ดูเหรียญนี้นะครับ ป้องอ้อยทองเหลืองเหมือนกันนะครับ โอ้อันนี้เลข3หลักนะครับ145นะครับ เลขโอ้โหเลขสวยนะครับ3หลักนี่น้อยนะครับได้มาน้อยมากนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ โอ้พายเงินนะครับพายเงิน ขอบเจริญพรนะครับนี่ครับโอ้เลข4หลัก5744นะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ นี่ครับโอ้โหรุ่นนี้นี่ น่าเก็บนะครับเผื่อใครชอบวาระ8รอบ อ๋อนี่เนื้อเห็นเขาว่า เอาไว้ลุ้นทองคำนะครับผิวสวยๆเลยนะครับนิยมนะครับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ นี่ครับเป็นหนึ่งเนื้อที่หลายท่านเก็บ กันเยอะนะครับเห็นว่าผู้สร้างบอกว่าจะลุ้นเลข จากเนื้อมันปูนะครับ ไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่นะครับจับออกมานี่ ลุ้นเนื้อทองคำนะครับลุ้นได้เนื้อทองคำนะครับลุ้นหวยนะครับลุ้นหวย โอ้โหเป็นขอบเจริญพรนะครับนี่มันปูนี่สวยมากครับรุ่นนี้ทำผิวมาสวยมากนะครับดูครับ ดูแววตาหลวงปู่นะครับดู เส้นเสี้ยนนะครับโอ้โห เขาแกะมาสวยนะครับนี่รุ่นนี้นี่ นี่ครับเผื่อใครชื่นชอบนะครับ ขอบเจริญพรนะครับนี่เจริญพรบนนะครับ ที่ระลึก8รอบนะครับนี่ครับเจริญพร8รอบรู้สึกจะเป็นเจริญพรบน8รอบนะครับ นี่ครับโอ้ยสวยนะครับ ผิวแบบนี้ผมชอบนะครับ2317นะครับเผื่อใครอยากเอาไว้ลุ้นทองคำลุ้นเนื้อทองคำนะครับ เก็บมันปูนะครับมันปู นี่สวยมากนะครับใครชื่นชอบก็เช่าได้นะครับ นี่เนื้อชนวน มีมาแบ่งเหรียญเดียวนะครับโอ้โห ใครชื่นชอบเช่าได้นะครับผมแบ่งใน Shopee TikTok Lazada นะครับช่วงนี้ราคาเบานะครับหลายเนื้อนี่ปล่อยถูกกว่าที่ได้มาอีกนะครับ ขาดทุนเลยนะครับShopee TikTok Lazada ประกันแท้มีกล่องเดิมครบทุกองค์นะครับทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณมากครับ